สวัสดีค่ะ นี่คือคิวงานยืดผมของลุงในวันนี้ค่ะ วันนี้มาในงานยืดตรงเคราตินนะคะ จะได้ผมตรงและบำรุงผมไปด้วยค่ะ และนี่คือผมก่อนที่จะทำการยืดนะคะ จะสวยแค่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกลุงก็จะสระผมให้น้องก่อน2รอบนะคะ และก็จะต่อด้วยการหมักผมให้น้องด้วยทรีทเมนต์อีก1รอบค่ะ เพื่อให้ผมน้องมีน้ำหนักและเงางามมากยิ่งขึ้นนะคะ พอล้างผมให้น้องเสร็จนะคะ ก็ต่อด้วยการลงน้ำยายืดเลยค่ะ ก่อนที่จะลงน้ำยายืดแบ่งผมทีละช่อก่อนนะคะ เคสนี้นะคะลุงก็จะไดหนีบผมให้น้องก่อนนะคะ เพื่อให้ผมมีความตรงมากยิ่งขึ้นค่ะ เวลาลงลุงก็จะเว้นโคนห่างจากโคนประมาณ1เซนนะคะ ลงลูดยาวลงมาให้ถึงปลายผมได้เลยค่ะ ลงให้ทั่วทั้งศีรษะเลยนะคะ ลุงก็จะทิ้งเวลาไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ หลังจากได้เวลาแล้วลุงก็จะมาเช็คความยืดหยุ่นนะคะ ว่าผมมีความยืดหยุ่นหรือคลายโครงสร้างหรือยังนะคะ พอผมคลายโครงสร้างแล้วนะคะ ลุงก็จะพาน้องไปล้าง1รอบนะคะ แล้วก็หมักทรีทเมนต์ไว้อีก1รอบค่ะ หลังจากนั้นลุงก็จะเป่าไดร์ผมให้น้องนะคะ ให้ตรงในระดับหนึ่งเลยนะคะ ก่อนที่จะหนีบผมให้น้องลุงก็จะใส่ตัวป้องกันความร้อนก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ผมน้องมีความแห้งเสียนะคะ ค่อยๆหนีบทีละช่อนะคะ เวลาหนีบบริเวณโคนผมนะคะ ลุงก็จะหนีบยกโคนขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้ผมบริเวณโคนหักได้นะคะ เคสนี้ใช้ไฟ 200 องศาค่ะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วต่อด้วยน้ำยาโกกล็อกผมเบอร์ 2 เลยค่ะ ลงโคนจดปลายผมได้เลยนะคะ เวลาลุงลงลุงก็จะทิ้งเวลาไว้ประมาณ 20 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็พาน้องไปล้าง แล้วก็หมักทรีทเมนต์อีก1รอบค่ะ เพื่อเป็นการบำรุงผมให้น้องนะคะ หลังจากนั้นลุงก็จะมาเป่าไดร์ผมให้น้องดูเลยนะคะ ว่าจะได้ประมาณไหนค่ะ และนี่คือผมที่ได้ในวันนี้ค่ะสำหรับลุงถือว่าโอเคมากแล้วนะคะ ขอบคุณที่มายืดผมกับพี่ลุงนะคะ สวัสดีค่ะ